คุณหมอเอ็มครับ แม่ถามหน่อย ว่าในผู้หญิงวัยทองเนี่ย ควรจะใส่ใจในเรื่องอาหารยังไงบ้างครับ
คือในวัยทองโดยเฉพาะในพวกผู้หญิงที่ในวัยหมดประจำเดือนหลังจาก สี่สิบห้า ปีนะครับ ก็ อาจจะมี เรื่องการทานเนี่ยต้องมีเรื่องต้องระมัดระวังประมาณ ห้าหก เรื่องนะครับหนึ่งก็คือระวังเรื่องคุมเรื่องแคลอรี่นะครับพยายามทานอาหารแคลอรี่ที่ ไม่มากจนเกินไปเนาะเช่นพวกแบบพวกผักปลาพวกอะไรพวกนี้พวกโปรตีนไม่ติดมันใช่ไหมครับเพราะว่าในวัยวัยทองก็จะมีเรื่องของการเมตาบอลิซึมก็คือการเผาผลาญพลังงานที่ลดลงนะ ก็จะทำให้คุมน้ำหนักได้ยากขึ้นสองก็คือเสริมพวก พวกแคลเซียมวิตามินดีเยอะเนาะเพราะว่า ในวัยทองก็จะเกิดจากการขาดเอสโตรเจนนะก็จะทำให้แบบมีเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนมากขึ้น ก็ทานอาหารพวกนมข้องมันเนยพวกนี้ครับพวกแบบถั่วตระกูลต่างๆอะไรเงี้ยก็จะช่วยพวกนี้ได้ครับสาม ก็คืออ่าเลี่ยงพวกอาหาร อ่าอาหารรสอาหารมันๆนะแล้วก็พวกโซเดียมสูงๆเช่นพวกเกลือพวกแบบ อ่า พวก มันต่างๆพวกของทอดพวกน้ำมันไขมันเลวต่างๆเนี่ยก็จะเสี่ยงทำให้เป็นโรคหัวใจนะ โรคไขมันในเส้นเลือดนะครับก็จะเพิ่มความเสี่ยงไปเป็นแบบโรคอื่นๆมากขึ้นไปอีกเช่นพวกแบบไขมันอุดตันเส้นเลือดหรืออะไรเงี้ยนะครับ อ่าสี่ก็คือพวกน้ำตาลนะอ่า อ่า อ่าเลี่ยงพวกอาหารน้ำตาลเยอะๆอาหารหวานๆน้ำผลไม้ น้ำอัดลมอะไรพวกนี้ครับก็จะเสี่ยงทำให้เป็นเบาหวานซึ่งเบาหวานก็จะเสี่ยงเพิ่มความเสี่ยงเป็นเป็น โรคประจำตัวอื่นๆอีกนะ ห้าก็คือ อ่าเพิ่มไฟเบอร์นะครับเพิ่มการทานไฟเบอร์เช่นพวกผักถั่วอะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้กระตุ้นการทำงานลำไส้ให้ดีขึ้นการขับถ่ายดี หกก็คืออ่าเลี่ยงเครื่องดื่มหรืออาหารบางชนิดที่อาจจะกระตุ้นอาการของอ่าอาการวัยทองนะเช่นพวกอ่า พวกแอลกอฮอล์ พวก อ่าอาหารรสจัดๆบางคนก็จะ บางคนก็ทำให้มีอาการประจำเดือนมากขึ้นเช่นพวกอาการร้อนวูบวาบอาการแบบอารมณ์แปรปรวนอย่างเงี้ย ประมาณนี้
อืมขอบคุณครับ